ตามกระแสบุพเพสันนิวาส เพลง ไพเราะเพลงนี้ก็เป็นหนึ่งตัวแทนผลงานของแขกรับเชิญสุดพิเศษในวันนี้นะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ กับบทเพลงจากภาพยนตร์บุพเพสันนิวาส 2 นะคะ
In case you love someone, will you be aware of whether your love's temporary or it be the long-lasting one? In case you meet someone catching your attention, when meeting that person's eyes, how do you feel? The love may be predetermined or simply infatuation. It can be whatever reasons, no one unveils a mystery. Someone may predestine or lay down the rules to follow for us to always meet and know each other. In case you love someone, will you be aware of whether your love's temporary or it be the long-lasting one? In case you meet someone catching your attention, when meeting that person's eyes, how do you feel?
นะคะคือ หนึ่งบทเพลงที่จบไปนั้นคือหนึ่งบทเพลงไพเราะนะคะจากภาพยนตร์บุพเพสันนิวาส 2นะคะซึ่งใครที่ได้รับชมก็จะทราบนะว่ามีความสนุกสนานและก็ซาบซึ้งเช่นไรนะคะกับเพลงถ้าเธอรักใครคนหนึ่งค่ะ ก็ ขอต้อนรับนะคะ แขกรับเชิญสุดพิเศษในวันนี้นะคะ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ ขอต้อนรับดร.นุ้ยนะคะ ดร.สมิตาหมวดทองค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุ้นหน้าคุ้นตาไหมคะ
ค่ะ
ถ้า ชอบพี่นุ้ยรักหมอเมย์กดไลค์กดแชร์ส่งหัวใจรัวๆมาให้ด้วยนะคะ ขอแนะนำนะคะ ดร.นุ้ยก่อนนะคะ ดร.สมิตาหมวดทอง ท่านเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษ โรงเรียนสอนภาษาอังกฤษนุ้ยอิงลิชค่ะ อยู่จังหวัดนนทบุรีนี่เองนะคะ แล้วก็ท่านยังเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษที่ We by the Brain
ค่ะ
นะคะด้วยนะคะ นอกจากนี้ ผลงานมากมายเลยรวมถึงเพลงเมื่อสักครู่นี้ถ้าใครรับชมทางFacebook ก็จะเห็น MV และหน้าสวยๆของพี่นุ้ยนะคะ พร้อมกันไปด้วยดร.นุ้ยค่ะ
ค่ะ
ไหนบอกหน่อยว่าที่มาของบทเพลงนี้เป็นยังไงกับหัวข้อในวันนี้นะคะ เรียนภาษาอังกฤษด้วยเพลงไทยนะคะ
ค่ะ ก็สวัสดีหมอเมย์นะคะ แล้วก็สวัสดีแฟนคลับทุกท่านของหมอเมย์ด้วยที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ออนไลน์นะคะทั้งทุกช่องทางเลยนะคะ วันนี้ก็พบกับพี่นุ้ยนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเคยเห็นพี่นุ้ยกันมาบ้างแล้วกับถ้าเกิดใครที่ชอบฟังแบบเพลงไทยที่เอามาแปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะพี่นุ้ยก็จะจับเพลงพวกนี้มาแปล แต่ว่าก็หลายๆคนก็สงสัยรวมถึงหมอเมย์ด้วยก็ถามสงสัยว่าเอ้ย ที่มาที่ไปมันคืออะไร จริงก็คือเราตอนแรกเนี่ยเราก็คือจะไปเดินตามห้างสรรพสินค้า เราก็จะได้ยินเสียงเพลงเนาะเวลาเราช้อปปิ้งใช่ไหมคะ
ใช่ใช
แล้วที่เนี้ยเราก็เลยเริ่มคิดว่าเฮ้ยเราในฐานะของครูสอนภาษาอังกฤษอะเราเห็นคนอื่นอะแปลเพลงอังกฤษแล้วแบบแปลเป็นภาษาไทยมันก็เยอะแล้วไง
อืม
ทีนี้เราก็เริ่มนั่งคิดว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงอะที่แบบว่าให้มันแตกต่างจากคนอื่นอะประมาณนี้ก่อน
อ่ะ
แล้วก็เลยแบบพอได้ยินเสียงเพลงเข้ามาใช่ไหมตรงนั้นก็เลยเป็นแรงบันดาลใจเลยว่าเฮ้ยเราเอาอันเนี้ยมาแปลเป็นแบบเป็นภาษาอังกฤษดีกว่า
อ๋อ
แต่ว่าเฮ้ยเราจะแปลธรรมดาไม่ได้ มันจะธรรมดาเกินไป เราก็ต้องแบบแปลให้มันลงกับจังหวะและสามารถที่จะร้องได้ไปด้วย ตรงนี้เป็นแบบความท้าทายมาก เพราะว่าอะไรเวลาที่เราจะจำได้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะต้องมาจากการที่มันลงกับทำนองเนาะ มันเป็นดนตรีอะประมาณนั้น
อืม
แล้วก็นอกจากในเรื่องของการสอนภาษาอังกฤษเนี่ย ก็ยังคิดในแง่ที่แบบเฮ้ยเราอยากที่จะให้วัฒนธรรมของเราอะไปสู่ชาวต่างชาติอะ
อ๋อ
หมอเมย์จะเคยเห็นหลายๆคนแบบเฮ้ยชาวต่างชาติฟังเพลงไทยแล้วแบบไม่เข้าใจเขาชอบนะ แต่เขาไม่เข้าใจภาษาว่าอยากจะรู้ว่าเฮ้ยเพลงเนี้ยมันแปลว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยคิดว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันจะมีประโยชน์ทั้งน้องๆที่อยากเรียนภาษา แล้วก็มีประโยชน์ทั้งชาวต่างชาติที่อยากจะเข้าใจเพลงไทยอ่ะ
ฟังครูนุ้ยนะ หรือดร.นุ้ยพูดแบบนี้ปุ๊บโหทำให้หมอเมย์นะ รู้สึกว่าแบบ น่าจะต้องมีแบบนี้มาตั้งนานแล้วดร.นุ้ยหมอเมย์จะบอกว่า
โอ้ยมีมานานแล้วนะ <laughs> ทำเป็นร้อยเพลงกันนะ
เรา เรากำลังจะบอกว่าก็คือประสบการณ์ในการทำเพลงตรงนี้นานแค่ไหนนะคะคุณนุ้ย
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นร้อยเหมือนกันทีนี้อย่างนี้ค่ะก็คือว่าตอนแรกๆเนี่ยเราก็จะเริ่มจากเพลงที่แบบที่เราคุ้นๆหูก่อนแล้วตอนหลังเนี่ยก็เริ่มแบบว่าเฮ้ยมาเรื่อยๆแล้วเอาเราเริ่มจับเพลงที่มันยากขึ้นยากขึ้นหมายความว่ายังไงมีความเป็นแรปแรปอย่างสไตล์ของเก่งทัชยะ
เป็นร้อยเพลง อ
มันมีความเป็นืไทยมาด้วยเห็นไหมแล้วก็จะมาเป็นแบบยากๆอย่างเช่นเพลงลูกทุ่งถามว่าทำไมจับเพลงลูกทุ่งเนื่องจากว่าเรารู้สึกว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศไทยอะค่ะเขาไม่ได้ฟังเพลงฝรั่งนะแต่คนส่วนใหญ่ของประเทศไทยเขาฟังเพลงลูกทุ่ง
ม อืม ค่ะ อืม อ่า
แล้วเราจะสอนภาษาอังกฤษเขายังไงให้มันเข้าถึงอ๋อต้องนี่เลยผู้สาวขาเลาะ
โอ้
ต้องนี่เลยเต่างอย
โอ้โห
เนี่ยอันเนี้ยก็คือเลยเป็นแรงบันดาลใจว่าอยากที่จะทำให้คือเหมือนเพลงเนี่ย มันเป็นสื่อของการเรียนภาษาได้ด้วยแล้วฝรั่งเขาก็เข้าใจว่าเฮ้ยเนี่ยวัฒนธรรมของเราอะเป็นยังไง อ่า
อยากชวนคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะใครมีเพลงในใจนะเอาแบบว่าอยากให้ดร.นุ้ย
อ่า
แปลให้เดี๋ยวส่งชื่อเพลงมาเลยจะจัดให้ได้เลยนะ
อ่า
<laughs> แล้วก็ผลงานที่บอกว่ามีเป็นร้อยร้อยเพลงเนี่ยคุณนุ้ยบอกว่าโอ้โหมันสร้างแบบโอ้โหแบบหนทางมายาวนานนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ยากไหมคะกว่าจะ ผลิตได้หนึ่งเพลงแล้วก็เอามาเป็นบทเรียนให้น้องๆเนี่ยค่ะ
ก็ถ้าถามว่าในส่วนของคือจริงๆเนี่ยนุ้ยบอกก่อนว่าในผลงานของนุ้ยเนี่ยนุ้ยจะทำลงที่ YouTube ที่ช่องนุ้ย
อืม
English ก็ชื่อนุ้ยเนี่ยแหละ
อื ม
ใช่ไหมคะ ถามว่ามันจะมาเนี่ยมันต้องมีประมาณสัก3อย่างที่จะมาเป็นส่วนผสมกัน1ก็คือเป็นเรื่องของตัวการแปล ซึ่งอันเนี้ยไม่ยากสำหรับนุ้ยเพราะว่าการแปลเนี่ยพอเราฟังเพลงเราก็สามารถที่จะแปลได้ต่อมานั่นคือเป็นส่วนของการร้องตรงนี้แหละที่มันจะยากเพราะมันคือความเป็นเพลงพอความเป็นเพลงปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าบางครั้งเนี่ยเราแปลออกมาแต่พอมันไปร้องแล้วเฮ้ยมันร้องมันไม่ลงอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็เลยจะต้องแบบว่าพอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยนุ้ยก็จะต้องมีคนที่เป็น
อืม
Music Director เข้ามาช่วย
อ๋อ
ก็คือเพลงเนี้ยก็จะต้องผ่านการ ทำงานของ Music Director ที่เข้ามาช่วยกันนะคะ
ว้าว
แล้วก็สุดท้ายก็เป็นเรื่องของด้านภาพด้านภาพก็อันนี้ก็ถ้าเราไม่ได้แบบว่าเป็นสเกลใหญ่มากเราก็ถ่ายเองได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็น้องๆก็จะฮิตถ่าย
แหม อ่า
TikTok น้องก็จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างผลงานได้ด้วยตัวเองได้อย่างง่ายๆนะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณพี่นุ้ยคะแล้วมันเป็นยังไงบ้างล่ะกับ feedback หรือว่าผลตอบรับ คือมีเพลงไหนที่ปังแล้วรู้สึกว่ามันโอ้โหรู้สึกประทับใจหรือว่ามีผลตอบรับที่เรารู้สึกว่าโอ้โหมันเกินความคาดหมายมีไหมคะ
จะเป็นเพลงที่ทำแล้วแบบว่าคนพูดถึงเยอะที่สุดก็คือผู้สาวขาเลาะ
ผู้สาวขาเลาะ
เพราะว่าผู้สาวขาเลาะเนี่ยเป็นเพลงที่แบบ ของลำไยไหทองคำเนาะ
อืม
แล้วเป็นเพลงที่ช่วงนั้นน่ะฮิตมากแล้วเสร็จแล้วเราก็เอามาแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วพอเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็นเพลงลูกทุ่งคนก็จะค่อนข้างไม่ได้คาดหวังไงมันเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องที่เขาไม่ได้มัน beyond expectation ของคนว่าเฮ้ยจะเอาเพลงนี้มาร้องเป็นภาษาอังกฤษยังไงฝรั่งก็ชอบฟังเพราะว่าฝรั่งเขาก็จะแบบเอ้ยเพลงเนี้ยสนุกชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ อือฮึ
ประมาณนั้น
แล้ว ลูกศิษย์ของ พี่นุ้ยนะคะมีตั้งแต่วัยไหนบ้างคะแล้วคลาสที่เราใช้เพลงในการประกอบการเรียนภาษาอังกฤษนี่มันเป็นรูปแบบยังไงคะ
อ่ะก็ถ้าพูดถึงลูกศิษย์เนี่ยของนุ้ยอาจจะเป็นที่เดียวที่ลูกศิษย์มีความหลากหลายมากคือจะมีตั้งแต่แบบว่าเด็กเด็กที่แบบอ่าน
อ่า
ABC ได้ประมาณนั้นเล็กใช่ก็แบบเพิ่งอ่าน
เด็กเล็กเลย อ๋อ
ABC ได้เพิ่งจะเขียนได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเป็นแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไปเลยเป็นนักเรียนทุนไปเลยอันนั้นคือเขาจะมาในแนวของ
เออเออ
นุ้ยจะทำที่แบบพิเศษของนุ้ยก็คือนุ้ยจะเขียนเกี่ยวกับเรื่องของบทความวิชาการเป็นภาษาอังกฤษ research writing อันนี้จะเป็นแบบเวที่นุ้ยทำ นะคะก็เลยด้วยความหลากหลายอย่างเงี้ยโดยเพลงที่นุ้ยทำออกมาเพลงจะค่อนข้างหลากหลายมีตั้งแต่แบบเพลงแบบของเด็กๆบางทีเราเอาเพลงแบบว่า ของเด็กๆอ่ะเดี๋ยวนุ้ยจะได้ฟังเนาะเพลงแบบว่าของพักก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
ที่แบบเป็นแรปเข้ามา
แหม
เกี่ยวโควิด
นึกแบบจะลุกมาเต้นแบบมิลลิเลยนะ
ประมาณนั้นใช่แล้วก็จะมีเอาเพลงแบบเพลงปาฏิหาริย์เพลงรักเธอเสมออันนี้ก็ไปจับกลุ่มไหนกลุ่มเราไม่ใช่กลุ่มเรา
อืม กลุ่มเรา Gen X Gen X
อ่าใช่ไหมพอเราได้ยินแบบปาฏิหาริย์ก็พี่กบทรงสิทธิ์อะไรอย่างงี้ไงเออ
อื ม ประโยชน์ที่ได้รับจากการใช้เพลงในการเรียนการสอนเนี่ยชัดๆเนี่ยแล้วแบบอันดับต้นๆเลยคืออะไรอะคุณนุ้ย
ตอนนั้นเนี่ยนุ้ยจะมีสร้างตัวเนี้ยพัฒนาจากตัวเนี้ยไปเป็นหนังสือนะคะพอสิ่งที่ได้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันจะมีอยู่ประมาณ ถ้าเรนเวย์เนี่ยเราจะเป็น2อย่าง1ก็คือเรื่องของความรักภาษาอังกฤษคือบางคนเนี่ยมองว่าภาษาอังกฤษอ่ะเป็นเรื่องที่แบบไกลตัวแต่เราพยายามทำให้มันใกล้เข้ามามากขึ้นเฮ้ยถึงแม้ว่าเราจะฟังเพลงลูกทุ่งแต่เราก็ลูกทุ่งเป็นภาษาอังกฤษได้อันนั้นคือเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของแบบว่าแรงบันดาลใจที่อยากให้ทุกคนเรียนรู้นะคะกับอีกอันนึงอ่ะคือเป็นเรื่องของ
อืม
solid knowledge เลยเราพูดถึงความรู้กันตรงๆเลยว่าอย่างเช่นเราสอนเพลงปาฏิหาริย์อย่างเงี้ยเขาจะได้เรียนแบบประมาณว่า
อ่า
if clause ในแบบที่แบบเป็นไปไม่ได้อ่ะ
โอ้ เหมือนประโยคเงื่อนไข
ใช่ไหม ใช่ใช่บอกว่า
โอ้แบบ
น่าจะเจอกันมาตั้งนานเอ้าอันนี้มันคือควรทำแต่ไม่ได้ทำ
โอ้
เราก็จะสอนแบบเอ้ยนี่นะน้อง should have บวก verb ช่องที่3 ประมาณนี้
อ่ะ ก็มีหลายคนบอกว่าแหมหนูนะก็เรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่ระดับอนุบาลนะหมอเมย์แบบบางคนก็มาเรียนช้าเนาะเรียนทีหลังแต่ว่าก็ มันช้าไปไหมครูนุ้ยคือบางทีโตแล้วแล้วก็ยังไม่ค่อยพูดไม่ค่อยได้เนี่ย เอาความกล้าตรงไหนดีมาสร้างให้เกิด จุดเริ่มต้น
มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเริ่มต้นเมื่อไหร่ อย่างแรกเลยเวลาที่นักเรียนมาเรียนภาษาอังกฤษกับนุ้ยอะนะคะ นุ้ยจะไม่ได้สนใจว่าณวันเนี้ยเขาแบบว่ายังไง แต่ว่านุ้ยอยากจะรู้ว่าเป้าหมายของเราคืออะไรอะเราต้องคิดก่อนเป้าหมายของเราคืออะไร และวันเนี้ยเรารู้อะไรบ้าง แล้วเราต้องเริ่มต้นไปจากจุดที่เรารู้ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเรามัวแต่บอกว่าเฮ้ยฉันไม่รู้ฉันไม่รู้ อ้าวแล้วเมื่อไหร่เราจะได้เริ่มต้น
อืม
เราต้องคุยกับตัวเองก่อนว่าเอ้ยเนี่ยภาษาอังกฤษมันสำคัญ ถ้าเรารู้ว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งสำคัญเนี่ยเราก็ต้องแบบเริ่มต้นกับมันอ่ะ
อืม
อืม
ผมเองก็ได้เห็น feedback หนึ่งนะคะครูนุ้ยหรือว่าผลตอบรับหนึ่งว่า อย่างตัวเราเองเนี่ยจำได้เลยตอนมัธยมนะ
ค่ะ
แล้วคุณครูที่สอนเพลง
อืม
เป็นภาษาอังกฤษนะรู้สึกว่าเราได้เรียนศัพท์
ค่ะ
vocabulary เนอะจากเนื้อเพลงอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เยอะมากๆเลย
ค่ะ
แล้วครูเองเนี่ยก็ไม่ได้ต้องแบบพยายามเหมือนยัดเยียดให้เราท่อง คือถ้าเราจำได้ตอนเด็กๆเราต้องนั่งท่องนะ
ใช่ อ่า
ท่องศัพท์ หน้าห้องท่องตอนเช้าท่องกลางวันท่องเย็นหรือผัน
ใช่
verb อีกใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สมัยยุคเราแต่ว่าพอเราเรียนด้วยเพลงมันเหมือนกับมันไหลลื่น
ค่ะ ใช่
แล้วก็ซึมซาบ
นั่นแหละก็คือ
แล้วก็จำได้เองด้วยนะคุณนุ้ย
เออเป็นสิ่งที่นุ้ยคิดว่าพอเพลงไทยอ่ะเรารู้ความหมายมันอยู่แล้วเราชอบมันอยู่แล้วแต่ว่าเพลงอ่ะที่จะเลือกขึ้นมานุ้ยก็จะพยายามเลือกให้เป็นเพลงที่แบบเออตอนนี้อยู่ในกระแส
อืม
หรือว่าอาจจะเป็นเพลงลูกทุ่งไปเลยหรือว่าเป็นเพลงที่บางทีก็เป็นเพลงที่เราชอบเอง <laughs> อะไรอย่างนี้ค่ะ
นิดนึงใช่ไหมก็
วาเลนไทน์ก็ต้องรักเธอเสมอละอย่างเงี้ยอืม
ประมาณนั้นจริงๆแล้วนะอะไรที่มันอยู่ใกล้ตัวเราก็จะรู้สึกว่าเหมือนทัชเนอะสัมผัสได้
อ่า ค่ะใช่ใช่
เพลงก็เป็นหนึ่งอย่างนะที่คิดว่าถ้าเปิดฟังวนๆซ้ำๆก็เป็นไปได้นะ
มัน
เออ
จะซึมเราจะแบบว่าเข้าแบบว่าดูถูกแบบว่าขึ้นเข้าไปในสมองโดยที่เราไม่รู้ตัว
เออ
แต่ว่าความยากมันก็จะมีอยู่นิดนึงตรงที่ว่าเวลาที่เราแปลเนี่ยภาษาไทยมันภาษาที่มันเน้นความคล้องจองอย่างเพลงบุพเพสันนิวาสเนี่ยเราจะได้เห็นว่าเฮ้ยมันจะแบบมีแบบ ความคล้องของมันสัมผัสในเราเรียกอย่างนั้นดีกว่าคือพอสัมผัสในปุ๊บเนี่ยใช่ภาษาอังกฤษอ่ะเราต้องพยายามไปหาคำให้มันแบบปุ๊บปุ๊บลงอ่ะเออเนี่ยคือความยากของมัน
อ่าสัมผัสในใช่กลอน อืม แล้วมันมี
ค่ะ
challenge หรือแบบความท้าทายลูกศิษย์แบบถ้าเก่งๆแล้วอ่ะครูนุ้ย นอกจากเรียนเอาศัพท์พื้นฐานเรียนรูปประโยคแล้วเรา challenge เขาได้มากกว่านั้นไหม
อันเนี้ยเวลานักเรียนแต่ละคนเนี่ยเราจะดูว่าจุดหมายที่เขาจะไปคืออะไรอย่างสมมติว่าอย่างของนุ้ยเนี่ย หลายๆคนเนี่ยเขามาเป็นภาษาอังกฤษเพื่อการสอบไงพอการสอบปุ๊บอะถามว่าอาจจะไปในแนวไหนล่ะก็ต้องทำแบบฝึกหัดที่ยากขึ้นหรือบางคนไปเน้น
อืม
Public Speaking มีนะเดี๋ยวนี้อาจจะต้องการที่จะไปประกวดแบบพูดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเริ่มจากการ
อ่า
Public Speaking เนี่ยมันจะไม่ใช่แค่แบบว่าเป็นเหมือนพูดแบบธรรมดาที่แบบว่าอ้าวไปไหนกินข้าวยังอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่ามันจะต้องมีเรื่องในส่วนของคอนเทนต์เข้าไปด้วยฉะนั้นเนี่ยพอเวลาที่เราพูดถึงภาษาอังกฤษในแนวที่แบบเฮ้ยเอาไป Public Speaking เอาไปเขียนเนี่ยหรือว่าพวกการจะไปสอบชิงทุนที่เป็นเน้นเขียนเรามันไม่ใช่แค่การสอนภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะมันต้องเป็นเรื่องของการสร้างเนื้อหาว่าเฮ้ยสมมติน้องเจอคำถามอย่างเงี้ยนึกสภาพMUT ประมาณนั้นว่าเฮ้ยเราจะตอบยังไงอะไรเงี้ยเราต้องสร้างให้มันมีให้น้องเขาคิดเป็นให้มีคอนเทนต์การตั้งการแบบว่าเอ้ยพอเจอโจทย์อันนี้เหตุผลที่เราจะใช้ในการสนับสนุนคำตอบของเราคืออะไรฉะนั้นภาษาอังกฤษอะค่ะมันด้วยการที่ขึ้นชื่อว่าเป็นภาษามันไม่ใช่แค่เรื่องของว่าเราพูดภาษาอังกฤษได้แต่มันจะต้องมีในเรื่องของการคิดเนื้อหาเข้าไปด้วยเนื้อหาต้องส่งด้วย
อืมเห็นด้วยไหมคะ
อ่า
แล้วภาษาอังกฤษสำหรับคุณเนี่ยยากหรือง่ายคะ ส่ง feedback มาให้หมอเมย์แล้วก็ดร.นุ้ยได้ทราบกันนะ อาจจะเป็นข้อมูลในการไปดีไซน์นะ
ค่ะ
ออกแบบการเรียนการสอนภาษาอังกฤษให้ยิ่ง โอ้โห เขาเรียกว่าตรงใจนะคะ ผู้เรียนได้มากยิ่งขึ้นนะคะ แต่มีอีกหนึ่งผลงานนะที่ต้องหมอเมย์ต้องบอกเลยว่า เป็นเพลงที่เกินความคาดหมายค่ะ มันสนุกจริงๆ แล้วก็ ต้องติดตามเลยไปฟังเพลงนี้กันค่ะ